คลิปนี้นะครับเดี๋ยวมาแนะนำวิธีการใส่ปลอกหุ้มพวงมาลัยกันนะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยสั่งซื้อไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาวๆหรือผู้ชายบางคนนะครับใส่ไม่ได้เลยบอกว่าใส่ไม่ได้เลยมันใส่ยากว่างั้นนะครับ ใช่ครับถ้าซื้อไปใหม่ๆเนี่ย ของใหม่เลยนะมันจะใส่ยากครับถ้าหากว่าเป็นพวงมาลัยที่มีขนาดโตนิดนึงนะครับแต่มันใส่ได้นะครับผมบอกว่า confirm เลยว่าใส่ได้พอดีนะครับ นี่นะ ที่มันใส่ยากเนี่ยเพราะว่า บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่มีเทคนิคในการใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการใส่นะครับทีแรกเนี่ยให้เราสวมข้างบนก่อนนะครับสวมข้างบน นิ้วเนี่ยต้องยัดตรงนี้นะครับนิ้วเราต้องจับข้างในตรงนี้แล้วก็ยัดลงไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับนิ้วเนี่ยเราต้องยัดลงไปแบบนี้นะครับยัดไล่ยัดลงไปอย่างนี้นะครับไล่ยัดลงไปอย่างนี้เลยนะครับนี่ไล่ยัดไปอย่างนี้เลยนะครับไล่ยัดไปอย่างนี้ก่อนเลยนะครับเอานิ้วมือนี้แล้วนะครับ ไล่ยัดทีละข้างไปแบบนี้ก่อนแล้วให้มันเสมอกันนะครับฝั่งนี้ก็ไล่ยัดมาอย่างนี้นะครับ นี่ให้มันได้ทรงแบบนี้ก่อนนะครับทีแรกนะให้มันอยู่แบบนี้เลยนะครับ เวลาเราไล่ยัดเนี่ยมันจะอยู่ทรงแบบนี้เราจะดึงลงมาอย่างนี้มันดึงไม่ได้นะครับเราต้องค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะฮะไล่ไปเรื่อยๆเลย ฝั่งนี้ก็ไล่ไปนะฮะ ไล่ไปอย่างนี้เลยไล่ไปเรื่อยๆครับ ไล่ไปอย่างนี้เลยนะครับลงมาอย่างนี้เลยเราก็บีบค่อยๆบีบหา ใช้มือเนี่ยบีบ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 ไปอย่างนี้ด้วยนะครับนี่ให้มันอยู่ในท่านี้นะครับให้มันลงมาประมาณนี้ให้มันอยู่ในท่านี้เลยนะครับจัดทรงให้ได้ครับให้มันตรงกับที่เราต้องการครับนี่ มันอยู่อย่างนี้เราดึงลงมาอย่างนี้จะไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะรูดออกข้างๆเนาะเราต้องไล่ลงมาเรื่อยๆก่อนนะครับข้างฝั่งนี้ก็ไล่ลงไปใช้นิ้วนี่แหละยัดลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นยางเนาะนะครับบางคนไม่มีเทคนิคอาจจะใส่ไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ มือเนี่ยมาจับตรงนี้นะครับ เกี่ยวค่อยๆไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ลงไปทีละฝั่งเนาะนะครับนี่ค่อยๆ ค่อยๆพลิกลงไปนะครับนี่ไล่ไปนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ค่อยๆพลิกด้านในลงไปแล้วก็ นี่มันเป็นยางนะครับดึงลงไปแบบนี้ก่อนเลยเนี่ยนะครับเนี่ยให้มันอยู่ในท่านี้พอมาถึงท่านี้เนี่ยเราบิดพยายามจับ กระชับกับพวงมาลัยแบบนี้นะครับ แล้วก็บิดให้มันเข้าไปบิดเข้าไปนะครับมันจะเหลืออยู่แค่นี้เนาะนะครับมันเหลืออยู่แค่นี้ถ้าเรา ยัดใส่เลยมันใส่ไม่ได้นะครับเราต้องมือปิ้นแบบนี้นะครับ มือปิ้นแบบนี้ออกมานะครับ เนี่ยปิ้นข้างในเนี้ยออกมาก่อนนะครับปิ้นข้างในออกมานะครับแล้วก็ ดึงเข้าใส่กับพวงมาลัยแบบนี้นะครับ ไม่งั้นนะคุณใส่ทั้งปีทั้งชาติก็ใส่ไม่เข้าแน่นอนครับ นี่ ถ้าจะมาดันทุรังแล้วมาสวมใส่เลยเนี่ยมันใส่ไม่ได้นะครับเพราะเขาทำมาให้มันกระชับแล้วก็ทำมาให้มันฟิตนะครับไม่งั้นน่ะเวลาเราใส่เข้ากับพวงมาลัยเนี่ยมันจะหลวมเนาะ เวลาหมุนมันก็จะไปแค่ปอกนะครับพวงมาลัยมันจะไม่ไปด้วยนะครับ เขาถึงทำมาให้มันเป็นยางนะครับ เพื่อที่จะยืดได้เนาะนะครับ แล้วก็ให้มันกระชับแบบนี้นะครับ เวลาเราจับเวลาใส่เข้าไปมันจะได้กระชับกับพวงมาลัยนะครับ เวลาเราหมุนเนี่ยมันก็จะไปทั้งพวงมาลัยทั้งปลอกหุ้มด้วย ถ้าหากว่าทำมาหลวมๆเล็กๆถ้าหากทำมาหลวมๆหรือว่าพอดีนะครับ เวลาใส่เข้าไปเนี่ยเวลาเราหมุนบางทีมันลื่นเนี่ยมันอาจจะไปแค่ปลอกหุ้มก็ได้พวงมาลัยเราไม่ไปก็ได้นะครับ ใส่ไม่ได้นี่มาหาขับรถมาหาผมก็ได้ลงทุนขับรถมาหาผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมใส่ให้ครับ ผม confirm ว่าใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบะ รถเก๋ง รถตู้นะครับ SUV PPV นะครับ ใส่ได้แน่นอนครับ